ทำอย่างไรให้เทมเป้สวยขาวน่ากินค่ะ 7 อย่างต้องรู้ก่อนทำเทมเป้ค่ะ เพื่อให้เทมเป้เพื่อนๆได้ออกมาสวยๆและน่ากินค่ะ 1. ใช้ผงหัวเชื้อเทมเป้ที่ดีมีคุณภาพค่ะ 2. แช่ถั่วอย่างน้อย2 คืน 3. ต้มถั่วให้สุกพอดีไม่เปื่อย ถั่วเหลืองจะใช้เวลาต้ม 30 นาทีใช้ไฟกลาง ส่วนถั่วอื่นๆจะใช้เวลาต่างกันนะคะ 4. ถั่วเมื่อต้มแล้วเป่าให้แห้งสนิทค่ะ และไม่ใช้มือจับถั่วเพราะมือเราอาจมีแบคทีเรียที่เข้าไปทำลายเชื้อเทมเป้ให้เสียหายได้ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถใส่ถุงมือได้นะคะ ทำให้ถั่วแห้งสนิท และเร็วขึ้นจะใช้พัดลมช่วยเป่า และใช้ทัพพีคนอยู่ตลอดนะคะ จนแห้ง วิธีนี้ยังช่วยพัดเอาเปลือกที่ยังค้างอยู่ออกไปด้วยค่ะ ลักษณะของถั่วเหลืองที่เป่าแห้งสนิท ผิวเขาก็จะด้านๆไม่แววนะคะ 5. คลุกผงหัวเชื้อเทมเป้ให้ทั่วถึงค่ะ การคลุกก็จะค่อยๆคลุกทีละส่วน เพื่อให้แน่ใจว่าถั่วทุกเม็ดโดนผงหัวเชื้อเทมเป้นะคะ 6. หากอากาศเย็นหรือฝนตกๆนะคะ เชื้อเทมเป้เขาก็จะเดินช้าค่ะ เพื่อนๆก็ต้องทำให้เขาอุ่นๆ เพื่อเชื้อจะเดินได้ดีนะคะ เช่นใส่ในตู้อบแล้วก็เปิดไฟเพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้อุ่นๆธรรมดาค่ะ หรือใส่ในลัง เพื่อนๆก็ลองหาวิธีทำแลนะคะ ถ้าทำแล้วได้ผลอย่างไร ก็เอามาแบ่งปันกันบ้างนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่7ค่ะ ถ้าอากาศร้อนมากๆ เขาก็จะมีความร้อนและเหงื่อออกมามากค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเปิดพัดลม ปรับให้เขาอยู่ในอุณหภูมิที่สบายๆนะคะ จนครบ 48 ชั่วโมง เพื่อนๆก็จะมีเทมเป้ที่ฟูขาวนุ่มอร่อยแล้วค่ะ เมื่อเพื่อนๆได้รู้7อย่างนี้แล้วมีสุขว่าการทำเทมเป้ก็ง่ายและสนุกสำหรับเพื่อนๆมากขึ้นนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามวีแกนมีสุข มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ